อัปเดตหน้างานวันนี้ ที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นงานเทกำแพงรอบบ้านเสาหน้าสี่นะคะ เริ่มต้นที่เมตรละพันสองร้อยบาทรวมค่าของค่าแรงค่ะ <coughs> เมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกเลยเป็นหวัดกันเลย ด้านหน้าจะเป็นกำแพงสูงหนึ่งเมตรนะคะ ด้านข้างจะเป็นกำแพงสูงเมตรหกสิบนะคะ อันนี้เป็นเสาหน้าสี่นะคะ เป็นกำแพงธรรมดากำแพง กันเขตแดนนะคะ ไม่ใช่กำแพงกันดิน จะตกเมตรละพันสองร้อยบาท รวมค่าของค่าแรงของช่างหมดเลยนะคะ ด้านข้างจะเป็นสูงเมตรหกสิบนะคะ ของเราจะใช้เหล็กเก้ามิลเต็มทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ช่างมัดเหล็กเตรียมเข้าแบบค่ะ นาทีนาทีมีแค่นี้ เจ็บคอ <laughs> เจ็บคอเป็นหวัด <laughs> นี่คือเข้าแบบเตรียมเทแล้วนะคะ นี่เป็นกำแพงรอบบ้านเสาหน้าสี่ค่ะ องครักษ์ <laughs> ว่าแต่ย่างไปไส <laughs> บ่เห่าดอกเพิ่นคันสิกัดแล้วย่างมากัดโลด <laughs> นี่เป็นด้านหลังบ้านนะคะ สูงเมตรหกสิบเหมือนกันค่ะ เป็นเสาหน้าสี่ ถ้าเกิดเป็นกันดินเราจะใช้เสาหน้าห้านะคะ ความหนาของเนื้อปูนมันจะเท่ากับขนาดของเสาเลยนะคะ ตรงกลางคือจะเสียบเหล็กกลางเสาแบบนี้นะคะ ทุกช่องประสานเหล็กหากันหมดเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวกำแพงพังนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แกะแบบเดี๋ยวถ่ายทอดสดให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ